อร่อยไหมน้องมะระน่ะ
น้ำลายยืดเลย
น้องรู้ไหมน่ะอะไรน่ะ กินน่ะ มะระน่ะ ขมจะตายน่ะ <laughs> อร่อย มันคืออะไร ว้า ขยงคน นั่งเอาเพียบเรียบร้อยนะ มาไม่ขอ มันกินไม่ได้น้อง มันขม ไม่ขอนะ มาไม่ขอ มันกินไม่ได้ มาไม่ขอ มันกินไม่ได้นะน้อง มันขม
น้ำปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
มาไม่ขอ มันกินไม่ได้น้อง มา เอามาเร็ว แม่ขอเร็ว มันกินไม่ได้ เร็วๆ มา น้อง มันกินไม่ได้นะน้อง มา ขม มา มา เออ แม่ไม่เอาก็ได้ กินไปเถอะ
นี่เขานอนสักนิดว่ะ